สวัสดีค่ะ วันนี้ดรีมคิดส์เจอนี่เรามาลอยกระทงในหมู่บ้านกันนะคะ
ใช่ครับ
หลังหมู่บ้านกัน อันนี้เป็นกระทงใครทำ
บิน
วินทำที่โรงเรียนใช่ไหมเป็นรูปอะไรครับ
ปิกาจู
เป็นรูปปิกาจู
อืมบิโลโก้
ตรงนี้นะข้างหลังนี่ข้างหลังหมู่บ้าน
บิโลปิกาจูกับสไปเดอร์แมน
รถจอดตรงนี้
มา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 
เป็นคลองอ้อม
มาครับมาฮีวินมานี่มา
มาวินมา มาอธิษฐานมา
โอเค
อธิษฐานมา
เทียนหักนิดนึง
มาอธิษฐานกันมาเลยเดี๋ยวป้าป้าไปลอยกระทงให้โอเค
นี่ครับ
มา
อธิษฐานแล้วลูก
มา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 นี่มาเดียวไป
ขอให้ทุกคนแข็งแรง
เออสุขภาพแข็งแรงไม่จับนะก่อนลอย
ขอให้ทุกคนแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ
โอเคแข็งแรง
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุอาทุจ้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 าไปอาจับไว้มีเดี๋ยวป้าไปลอยให้
สาธุ ไปกินมา
ดูจ้านะ
อืม
ตรงนี้เป็นของอ้อม
เฮียวินไม่ลงไปเฮียวินไม่ยืนอยู่ข้างล่าง
เป็นมานี่มา
เดี๋ยวป้าลงไปเองเลยไม่เป็นไร
ให้ยิงลงไปด้วยอ่ะจะมาละลายนะ
มาจับมือหมาจับมือหมา
ไม่เป็นไรลงไม่เป็นไร
จะมาละลายนะครับ
มันต้องมันต้องละลายลูก
อ้าวเดี๋ยวเทียนหายไปด้วยครับป๊าป๊า
เออไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ป๊าป๊าเดี๋ยวเทียนหายไปด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวเทียนหายไป
อื้อหือ bye bye อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไป ระวังเรื่องหล่นนะ
ของวิ่งอ่ะเจอรักษาของวีไลก็เลย
ไป
ป๊าป๊า
ทีวีแล้วไปแล้วเหรอ
ไปไปแล้วค่ะ
อยากเก็บรักษาไว้ตลอดชีวิตแล้วเหรอวิน
วิน
bye bye เขาหน่อยสิ
ไป
bye bye เขา
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
bye bye เขาเร็ว
บ๊ายบาย ไม่รอ ไม่รอครับลูก
อย่าเอา
เขาทำทำมาให้ลอยไปลูก
อย่าเอา
ไป
โอ้ไปแล้วเขาไปแล้ว อย่าอย่าลองบายเขาหน่อย bye bye แล้ว bye bye
หนูแล้ว
ไปไปแล้ว เขาไปแล้วเขาไปแล้ว